สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้มี เทคนิคทอดไข่ดาวให้ไข่ขาวกรอบๆแล้วก็ไข่แดงยังเยิ้มๆอยู่มาฝากกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ เริ่มต้นเลยเราเปิดไฟนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็เปิดไฟให้ร้อน ร้อนให้ควันแบบขโมงอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อควันขโมงแล้วอ่ะทุกคนใส่ไข่ลงไปแล้วก็ปิดไฟทันทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการดาวไข่ของเรานะคะ โดยการเอาน้ำมันเนี่ยค่ะสาดไปตรงที่ไข่ขาวนะเน้นตรงที่เราอยากให้มันกรอบนะคะ เว้นตรงไข่แดงไว้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ไข่ขาวกรอบๆแล้วก็ไข่แดงยังเยิ้มๆอยู่เลยนะจ๊ะ แล้วใครที่อยากได้ตรงไหนกรอบๆก็เน้นไปค่ะ เอาน้ำมันเนี่ยค่ะราดลงไปเลยนะคะ นั่นนะคะ <coughs> ได้แล้วจ้ะ แล้วสำหรับใครที่ชอบ ไข่ขาวกรอบๆกรอบกว่านี้นะคะ หลังจากที่ เราเปิดให้ควันขโมงใส่ไข่ลงไปแล้ว เราก็ สามารถเปิดไฟคลอเบาๆนะคะ เบาๆเบาๆเลยนะคะ เพื่อให้น้ำมันยังร้อนอยู่นะคะ แล้วทีนี้ น้ำมันที่ร้อนอยู่เนี่ย เมื่อเราเอาไปใส่กับไข่ขาว ก็ยิ่งจะทำให้ไข่ขาวยิ่งกรอบขึ้นมาอีกนะคะ แต่ระวังนะคะ อย่าให้ไฟแรงจนเกินไปนะ เพราะว่าถ้าไฟแรงก็จะทำให้ไข่แดงของเราเนี่ยสุกไปด้วยค่ะ
อะไรนะจ๊ะตัวเอง
เดี๋ยวเรามาดูอีกฟองหนึ่งดีกว่านะคะ เปิดไฟให้ร้อนเลยค่ะ ปิด ไฟนะคะ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้ว เราก็จะได้ไข่ดาวที่มีไข่ขาวกรอบๆ แล้วก็ไข่แดงยังเยิ้มอยู่นะคะ อาอยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าใครชอบชอบไข่ดาวแบบที่ ไข่แดงยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ อยากให้ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ รบกวนนะคะ ช่วยกดติดตามให้เรไรด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยก็ดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ